<laughs> บีบแตร
มันมาจองพวงมาลัย มันจะเข้าป่านั่นน่ะ
พ่อเบิ่งดีๆ
พุ้น หมู่บักหลายเลยพุ้น พุ้น เห็นหมู่บ่ เห็นหมู่เขาบ่พุ้น
เออ มันสิเข้าป่าได้ลูก หักออก
หมู่เขา เห็นหมู่เขาบ่พุ้น ไป โอ้ย ขนมมันยังเคยไป
มาอยู่ เอามาอยู่ ขนม
ไปเข้าไปบ่ายก็บ่ได้ เฮ้ย เอาไป ไอ้ยิ้มมันก็บ่ได้
จอดหน้าบ้านยายลำ เอาขนมให้ยายลำ
มันก็ไปจอดบ้านไปวะ
เออ ของเรามีอันหนึ่ง
ขนมของแมวได้บ่
มีอยู่ของไอ้แมว จังให้ลูกเรา เออ เราอย่าเพิ่งไปฟ้อง
จับเข้ามาในเลย
เอิ้นยายลำมา
แต่ต้องบอกเลยนะคะ ช่วงของน้องเต้ วัชสารนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องก็ไม่กล้าหยิบเพลงตัวเองมาหรอก ถ้าคุณจะขอต้องขอดีเจคนอื่นนะ เออ นะ ก็คงจะเขินๆ นะ ใช่ไหม อ่ะ หลายๆ คนก็ถามมาทุกวันเลยนะคะ ทุกครั้งที่มานั่งที่นี่นะคะ ผลงานของน้องเต้ อย่าลืมก็แล้วกันค่ะ สำหรับช่วงของน้องเต้